ปีมากระบวยมาด้วย โชว์กล้องก่อน แต่แต่แต่ เห็นไหม
อุ้ยเขาทำสั่น ร้อนจีเลยอะ พริกเผาแฮมชีสกี่บาทจ๊ะ
อันนี้แป้งปิมคิดสิบห้าบาทนะคะ
เออสิบห้าบาท
<laughs> อันนี้มาการีนนะคะ ปิมให้ฟรีจ้า
อุ้ย
<laughs> น้ำพริกเผาคิดห้าบาทจ้า เอาแถมหน่อยแถมหน่อย อันนี้แถมนะแถมแถม
อืม อันนี้อะไร
ชีส อันนี้ชีสนะคิดยี่สิบบาทนะปิมคิด เอ้ยปิมคิดยี่สิบบาท แฮมนะจ๊ะแฮม นี่เกรดดีเลยนะคะ นี่ อันนี้คิดสิบบาทพอจ้า
พูดมาพี่ป๊อปต้องถอดแสงอะ
หมูหยอง หมูหยอง หมูหยองคิดห้าบาทพอจ้ะ
อุ้ยทำหกขอคิดสิบบาทได้ไหม
ได้จ้ะ เอาสิบบาทเหรอ ได้งั้นสิบบาทนะนี่นะ ลูกค้าก็มาไกล
อืม
นี่นี่อันนี้นี่แถมเลยนี่แถมไม่คิดตังค์เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ของอร่อยเลย
อะไรอะจ๊ะ
ซอสพริก อันนี้ก็แถมนะแถมสองซอสเลย เลือกกี่ซอสเราก็แถมทุกซอสนะ
ให้พี่บิมเลย
ซองก็แถมให้นะ นี่นี่ซองแถมให้นะ แผ่นนี้ราคาห้าสิบห้าบาท แถมซองแถมถุงนะ ปิมแถมให้หลายอย่างเลยนะเนี่ย ใครมาวันนี้ได้ของแถมหลายอย่างเลย